สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเย็นๆ <laughs> กำลังว่าสิพากันลงวัดพี่น้องเอ้ย ลงไปเบิ่งงานนั่นแหละ ยังรอนาง ยังรอนางงาม
ไป
เสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
บัด
สวัสดี
บัดวางค่ำนี่สิเป็นสิตาย บ่ปวดสิลงมื้อนี้จะปวดแน่ แต่ว่าตอนนี้นางสีเมื่อยนะคะ รู้สึก <laughs> จักสิลงไปถ่ายบรรยากาศงานให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อาจสิขึ้นมานะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้ออื่นต้องตื่นแต่เช้า ลุกมาจี่ข้าวจี่ให้คุณแม่ย่านะคะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นสิลงใส่บาตร แต่อาจสิบ่ได้ลงใส่บาตร เจ้าคือบ่ถือ อาจจะบ่ซื้อกระเป๋าบ่
อ๋อ เขาบ่ซื้อกระเป๋า
ติดตามลงไปเบิ่งงานนำกันพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้เข้าวงดนตรีหรือบ่นะ ถ้าเหนื่อยก็ไม่เข้า เออ ถือเอาแล้วก็ใส่ด้วย อันนี้บ่ต้องเอา ถือลงเฮ็ดหยัง มันหนักเฮ็ดหยังบ่
หากว่าบ่ให้ หากว่าถือลงเฮ็ดหยังบ่ <laughs> ถือลงเฮ็ดหยังบ่ หากว่าบ่เอากระเป๋าบ่ หากว่า
เขาแบ่งก็บ่ต้องเอาดอก มันยังอยู่ ติดตามลงไปเบิ่งงานนำกันพี่น้องเอ้ย คุณแม่รออยู่ข้างล่าง ทำไมมันเป็นหมอกโคนัวโคนัวอยู่พี่น้องเอ้ย ย่างลงนะ งานบุญทางนี้ก็สิเงียบเด้อพี่น้อง บ่ได้ อาจสิเงียบ บ่ได้เอิกกระเลิก บ่ได้อึกกระทึกคือทางอันบ้านเจสีเนาะ ส่วนมากเขาเจ้าอันสิลงไปม่วนอยู่วงดนตรีซะส่วนมาก แต่ถ้าไปบ้านเจสีนี่สิเฮือนไผเฮือนมัน มีวงดนตรีอยู่เฮือนไผเฮือนมันนะ แต่ว่าทางบ้านเพิ่นนี่ เพิ่นสิยังอันลงไปม่วนอยู่วงดนตรี ลงคราวเดียวคือสิแต่งกระดอกกระเดียแต่คะ สิเต้นละ สิเต้นแบบนี้ <laughs> หมาเห่าแล้วนั่น สรุปคือได้ไปสองคนนะพี่น้อง
อีแม่เราไป
อีแม่เพิ่นกะ
หมู่เรา
เพิ่นสิไปปั้นข้าวจี่เหรอ
แม่เพิ่นไป หมู่เพิ่นมาชวนพุ้น สรุปบ่ได้ไป
เฮากะ ซ้ำ เฮากะลงไปเบิ่งแวบๆแวมๆ แล้วก็ขึ้นมานอนพักผ่อน เพราะว่ามื้ออื่นก็ต้องตื่นแต่เช้าคือกันแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดื่มตอนกลางเว็นสองคนกะลิโอให้เมา เมาหน่อยอยู่นะคะ ระวังงูเด้อ
บ่มีโซลาร์เซลล์
ไฟหลอกกระเทยขึ้นแล้วค่ะ เออ เปิดนะ ตามลงไปเบิ่งงานนำกันจ้า คือเงียบแต่สะเธอ
ประมาณนั้นแหละ เงียบ ให้กว่าผี
อุ๊ย ร้อนไหม
<laughs>
ย่างลงนี่ก็ไกลเติบนะพี่น้องเอ้ย
ตกใจเด้
ย่างลงนี่ก็ไกลเติบอยู่นะ เออ เอาเข้ามาเนี่ยมันจะได้นวลๆ นิดนึง บรรยากาศแต่ละหลังเฮือนก็สิเงียบๆ นะพี่น้องเอ้ย บ่ได้อึกกระทึกคือตำบัด Jc นะ เงียบ
ร้อน
อันนี้ก็จะเป็นวัดนะพี่น้องเอ้ย ฮอดวัดพะละจ้ะ วงดนตรีนี่คือสิแม่นอยู่นอกวัดเนาะ นี่วัดก็สิเงียบ อันนี้ฮอดแจกแล้วเนาะ ประมาณนี้ เมื่อเช้านี่ลง เอาข้าวลงมาอันโฮมเพิ่นกับอีแม่นี่แหละ นี่คือวัดบ้านคอนสายเด้อพี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้ ไปย่างอ้อมพี้ละ แต่รู้สึกเมื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ย่างลงมาแค่นี้ก็หอบแล้ว เสียงดนตรี วงดนตรีอยู่ข้างนอกพี่น้อง โอ้ แต่จะมาไงง่องแต่เธอ ทำไมมันไงง่องเยี่ยงนี้
ไฟ
ฮะ ไฟเหรอ มันไง มันได้ขี้ฝุ่นขี้ไงนะ สิหายใจออกบ่เนาะ บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ย
พาคู่พาสู่พาแฟนมาหลิ้นมาเที่ยว พาครอบพาครัวมาพักผ่อน
มันไง
เลือกตามอัธยาศัย มักส่งได้จะได้สถานที่บ่อนพักบ่อนเซาเนาะ และก็พิเศษสุดอันที่ขาดบ่ได้ก็คือทางเจ้าภาพใหญ่ใจดีเขาเด้อ
วงดนตรี
ทั้งเจ๊ใหญ่และก็ทั้งเฮียใหญ่ไปจ้างทีมงานดนตรีลูกอีเปมาฮับใช้ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า
ยังบ่มีคนลงสนาม
ทีมงานดนตรีของเราบ่มีหยังมาฝากมาต้อน มีแต่ความม่วนความซื่น เสียงเพลงเสียงลำจากลูกจากหลานทีมงานดนตรีของพวกเรา มาเยี่ยมยามถามข่าว นักฮ้องสุภาพบุรุษสุภาพสตรี มาเยี่ยมมายามเนาะ ตกเข้ามาเดือนเก่า ได้ฮับใช้พี่ๆ น้องๆ ชาวเมืองวาปีและพี่น้องทั้งเมืองละครเพ็งแน่ พี่น้องทั้งเมืองปากซอง หรือว่าพี่น้องทั้งเมืองเล่างามเฮาแน่เนาะ แต่ว่าพิเศษที่ขาดบ่ได้ก็คือพี่น้องทั้งสี่แขวงภาคใต้เฮานี่แหละ เอา สำหรับค่ำคืนมื้อนี้ก็ขอจูงมือถือแขนทั้งสู่ทั้งแฟนเฮา หรือว่าทั้งผู้สาวผู้บ่าว ทั้งอ้ายทั้งชายทั้งป้าทั้งลุงทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ หลายๆ ภาคส่วน ถือว่ายับย้ายใส่สวยจากทั้งข้างนอกข้างหน้า หลังจากย่างไปย่างมา
มันยังหัวค่ำอยู่ บ่ทันได้มี
สัตว์ภูเขาดินมีเตา จับแขนลูกจูงแขนหลาน จับแขนสู้จูงแขนผู้บ่าว ภาคส่วนทั้งสู่ทั้งแฟนเข้ามาสัมผัส
อันนี้คือมานั่ง
มาเยี่ยมยามถามข่าว
มานั่งเบิ่งวงดนตรีเหรอ
สายเฮาเนาะ ช่วงนี้บรรยากาศดีทางหน้าเวที อาจารย์นักดนตรี ห้าหนุ่มรูปหล่อ นักเสพนักสี ถือว่าพร้อมแล้วที่จะบรรเลงเสียงเพลงเนาะ พร้อมแล้วที่จะมอบความม่วนซื่น นักฮ้องประจำทีมงานดนตรีของเฮา สิฝากบรรยากาศเสียงเพลงช่วงหัวค่ำนำแต่หัวเว็น บรรยากาศม่วนๆ ทางหน้าเวที อาจารย์นักดนตรีมอบ
มาฮากแอ่ๆ อยู่บ่ อย่ามาฮากนะ
สองคนนั่งก็บ่เป็นหยัง
ก็ยังบ่มีคนเข้าเลยพี่น้องเอ้ย สิบ่ลุกบ่เฮ้ย บ่เป็นตาม่วนแท้วะ บ่เป็นตาม่วนก็ดีมานอนนะพี่น้องเอ้ย
ปกติก็คนเต็มอะไร
ลอยมาได้ทุกวัน เราเดินข้างกัน คันจังซี่สิได้ขายเบียร์จักลังเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นโซนทางขายเบียร์เนาะ อันนี้แบบว่าวงดนตรีเพิ่นมาลงอะนะ บ่ได้จ้าง แบบว่าเพิ่นมาลงหารายได้ของเพิ่นเองเนาะ แต่ว่าเบียร์มันแพง ลังหนึ่งประมาณตกอยู่ประมาณ 800 บาทเนาะ เฉลี่ยเป็นเงินบาท คันเป็นเงินกีบก็ 500,000 กว่า มันก็เลยบ่มีผู้ใดกล้าเข้าเนาะ หรือว่ามันยังบ่เดิกบ่ โพดโพหลาย เฮ้ย กลับมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ่ไหวค่ะ ไปยืนกินขี้ฝุ่นอยู่หั่น แต่กะสิลาดสิขูด หายใจบ่ออก เลยกลับมานอนซะดีกว่า มื้ออื่นตื่นแต่เช้า
กลับมานอนดีกว่า นอนสนุกกว่า
เหมือนม้าลายเลยค่ะ
เหมือนม้าลายเลย ม้าลายอะไรจ๊ะ วันนี้วันวาเลนไทน์เราต้องกลับมานอน อยู่ไม่ได้
เหรอ ถ้าบ่แม่นวาเลนไทน์เราบ่ได้นอนเหรอ
ถ้าไม่ใช่วันวาเลนไทน์นี่ไม่กลับนะจ๊ะ
คันบ่แม่นวาเลนไทน์สิเข้ารำวง
นี่นี่นี่ หาวดองดองนี่ อันนี้ข้อยบ่ได้เว้าได้ ถ้ามีเจอำมาลา มีแบบครบทีมนี่แม่เสี่ยว ข้อยยอมรับ
ก่อนหมู่
<laughs> ข้อยก็บ่มาแต่นี่
รอลุ้นอยู่ว่าสิมีผู้ใดอันเข้าก่อนหมู่บ่พี่น้อง ไม่มีค่ะ
ถ้ามีเจอำมาลา มีเจพอลล่า มีแบบแม่เสี่ยว ตุ้ย น้องไม้ แล้วก็เพิ่น
เห็นอันเด็กน้อยวัยรุ่น
ข้อยเข้าโลด
เก็บเงินนับเงินกันอยู่ แชร์กันไง
ข้อยยอม ข้อยเลี้ยงโลดส่ำเบียร์
อีกอย่างเบียร์มันแพง ผู้ใดสิกล้าเข้าไปกินลังละ 700-800 บาทนะพี่น้องเอ้ย
แต่วงนี่ยอมรับสนุกบ่ สนุกแฮง เพราะว่า ถ้ามันมาลงนี่ลงอยู่ไสนี่แบบคนน่ะคือแบบแน่นได้ แต่มื้อนี้รู้สึกว่าแปลกๆ วัยรุ่นก็น้อย อีกอย่างมันช่วงนี้ทุกวันนี้เศรษฐกิจอิหยังมันก็ยากเนาะ หาเงินก็ลำบากจั่งซี้หั้นนะ
ไม่ได้
แล้วก็วัยรุ่นส่วนมากก็สิไปแบบไปทำงานเบิดจั่งซี้นะ แบบต่างคนก็ต่างเข้าแบบ
มีแต่เด็กน้อย
ในเมือง มันก็เลยมีแต่เด็กน้อย เด็กน้อยจั่งซี้ แล้วก็มีแต่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็ไปนั่งเบิ่งซื่อๆ หั้นนะ คันสิ
ส่วนมากเขาเจ้าก็ว่า อุ๊ย
มันบ่คือแบบ มันบ่คือแบบแถวแบบตามตัวเมืองจั่งซี้เนาะ
ก็เลยลงไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย คิดว่าลงไปแล้วสิมีคนเข้าเต็ม ไม่มีค่ะ ยังไม่มีสักโต๊ะเลย ที่จริงวงดนตรีก็เป็นตาม่วนอยู่ แต่แม่นว่ามาครบทีมเจียมลานำหน้า
ข่อยลากเพิ่นเข้าเลย แต่เพิ่นบ่เข้าแม่นเสียว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลับมาเอาของขวัญอยู่ที่บ้านดีกว่า
รอโอกาสหน้า เพราะมันยังสิมีบุญใหญ่ในบ้านอยู่หลายอยู่
บุญใหญ่ก็สิประมาณนี้ สิบ่เบียร์แพงคือเก่า ก็สิบ่มีคนเข้าคือเก่าอะเธอ
ห่วย ถ้าว่าจิตใจมันอยากม่วน อีกอย่าง ที่แบบมันบ่อยากอยู่เฮิง อีกอย่างมันเป็นเพราะว่า
โอ้ย อย่าว่าลงไป ขี้ฝุ่นเข้าดัง
ขี้ฝุ่นก็หลาย แล้วก็
หายใจบ่ออก
แล้วก็อากาศก็ร้อน ข้อยก็ยังงง ถ้าอากาศหนาวๆ บอกข้อยบ่ได้พาเพิ่นกลับง่ายๆ อยู่
วันนี้จะนอนหลับไหมเนาะ เมื่อคืน
ทำไมหรอ
นอนไม่หลับ ทำไงดี
ทำไมเหรอจ๊ะ
อะไร อ้าว งั้นก็มี FC บอกว่า เจ๊สีถ่ายบนเตียงให้ดูหน่อย ไม่มีเตียงนะคะ
ไม่มีเตียงนะจ๊ะ มีแต่ที่นอนนะจ๊ะ
ที่แรกว่าอันพี่นายอันมาถามว่าสิไลฟ์สดบ่ ขี้ม่วยๆ ก็ต้องว่าได้ไลฟ์นะพี่น้องค่ะ มื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้าอีก ลุกปั้นข้าวจี่ ให้คุณแม่ย่าลงไปใส่บาตร แต่ว่าทางนี้คือสิบ่ทันได้ลงพี่น้อง ย้านคนแนม ย้านปวดหัว ย้านคนถาม ย้านอันเจ็บหัวคือตื้อๆ ว่า
จักเพิ่นสิมาถาม เขาถามเขาแนมก็เพราะว่า เขาสงสัยว่ามาแต่ไสเป็นไส เขารอบบ้านเขาก็บ่จื่อข้อยดอก
หมู่แม่
ตอนเขารอบบ้านเขาก็บ่จื่อ มีแต่นอกเส้น
เอ้า
ถ้าคนแบบ
นี่คือเฮาไลฟ์สดนี่เนาะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดี 1,000 คนค่ะ
2,000 คนค่ะ
2,000 คนเลย ก็มีแต่นานนะคะ เพราะว่าในเดือน 3 ชั่วโมงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เข้าไปในเมืองออกมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น พอสิได้กินกันจน 3 โมงบ่ จน 3 โมงค่ะสิได้กิน แต่ก็บ่ได้มีแขกคนมาดอก มีแต่น้าสาวเพิ่น
แม่ย่าเพิ่นบ่ได้อยากให้กลับเด้อ
อ้าว บ่อยากให้กลับสิจั่งใดคะ เจ๊สีมาเฮ็ดนาอยู่พี้บ่คะ
แม่ย่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดนาซ้ำ
มาเฮ็ดนาแล้ว เอาอันหมากจกขุดเอาบ่ บ่ได้มีรถ
แม่ย่าเพิ่นบอก แม่ย่าเพิ่นกระซิบข้อยว่า
ว่าหยัง
แม่ย่ากระซิบข้อยว่า สิพากันฟ้าวกลับไปไสว่า อยู่เฮิงๆ
กับยายนี่ก็บ่สบายอยู่
แม่กำลังกินข้าวแซ่บเพิ่นว่า เพิ่นอยากให้ลูกชายเพิ่นกลับ เพิ่นสิพาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ แม่ย่าก็ยิ้มเป้ยยิ้มเป้ย
คันออกจากบ้านแล้วก็ยายนี่ก็ฝัน ฝันแต่เกี่ยวกับเจ้ศรี คิดฮอดบ่คะ คือจั่งใด
ก็
เพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่ดี ขับรถขับลางระวังหน่อยเด้อ
ก็เป็นห่วง
เพิ่นโทรมาบอก เออ บ่ต้องเป็นห่วงดอกว่า บ่ได้ไปไสไกลดอก นางก็ยังฉีดยาเพิ่มอีก มีแต่ โอ้ย คัน
ถ้านาง ถ้าสมมุติว่านางอยู่นี่เฮิงๆ ทางพุ้นกะมีปานี่อยู่ผู้เดียวอีก
เออ ใครจะมีหลาน อย่างน้อยก็ยังมีหลานลงมานอนนำ
มีวิธีเดียว
คือ
เธอก็สร้างคฤหาสน์แล้วก็เอาไปอยู่ร่วมกันโลด
ฉันรวยเหรอ ฉันจะตายแล้วนะ เอาไปเอามา คือฉันต้องทุกอย่างเลยเหรอ โอ้ ตายแล้ว ฉันเกิดมาเพื่อทุกคนเหรอ งงมากเลย
แม่ย่าก็บ่อยากให้กลับ ทางพุ้นก็บ่มีไผ โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย คันลงมาหลายมื้อก็ คันยายนี่ลาวอยู่ดีมีแฮง แล้วมันได้เขยซะ ก็คือสิเบาไปอยู่ ว่าเรื่องห่วงนะมันก็ห่วงหมดทั้งสองทางนั่นแหละเนาะ คือทางนี้ก็ลาวก็อยู่ผู้เดียว มื้อดีคืนดี
มื้อดีคืนดีกะผู้บ่าว คือมื้อนี่อาบน้ำอยู่ ข้อยก็นั่งกินข้าวแล้วกับนางสองคน ทำหน้าทำแม่กะกำลังอาบน้ำแล้ว แต่งตัวรอ กำลังสิฮัดเอิกอยู่ อยู่ดีๆ ผู้บ่าวโผล่มา
ลูกชายก็มาเว้าขายแม่
บ่แม่น ผู้บ่าวโผล่มาชวนไปกินเบียร์ ผู้บ่าวก็คือสิเมาๆ ซึมๆ หน่อยหนึ่งแหละ
แต่ว่า
นางแม่ก็ตกใจ อยู่ข้างใน เปิดประตูออกมาไผ
เพราะว่าลาวว่าเคยเข้ามาหาลาวว่าแบบว่ามักลาวนั่นนี่นะ แต่ว่าลาวบ่เอา คันบ่เอาก็สิปั๊มเอาว่าจังซี่นะพี่น้อง มันก็
ตามตื้อ
ลาวกับผู้หญิงอยู่ผู้เดียวเนาะ
ตามตื้ออีแม่ เฮาก็ย้านเรื่องนี้แหละ เฮาส่วนมาก เฮาย้านแบบว่ากลางคืนกับลูกชายเพิ่นอยู่แบบอยู่กรุงเทพฯ ก็เป็นห่วงแบบ เฮาก็เป็นห่วงแบบนี้แหละ ประมาณแบบ กับผู้หญิงอะเนาะ ผู้ชายเจ้าก็คิดเบิ่ง สมมุติเมาเหล้าเมายามาจังซี้นะ คือสมมุติว่าไปออกไปฮงไปนาจังซี้ เฮาก็แบบไปไสเฮาก็บอก เฮาก็เคยบอกตลอด เฮาบอกบ่ต้องไปผู้เดียวเด้อ เฮาบอกจังซี้แหละ
อีกอย่างนะ บ้านนั้นมันมีบ้านใกล้กันอยู่ก็จริงพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้อยู่นะ เขาเจ้าอยู่ไฮ่อยู่นานั่นนี่นะ
เขาออกไฮ่ออกนาเบิด ก็มีแต่เพิ่นนั่นนะ แบบเงียบๆ จังซี้ อยู่แบบผู้เดียวจังซี้
เพราะว่าเคย ลาวว่าเคยมีเขามางัดเหรอ
เออ มื้อรอบนั้นกะนอนกลางคืนนี่แหละ เขามางัดประตูอยู่หัวเฮือน แต่ก่อนยังบ่ทันได้ล้อมนี่เด้ล่ะ ยังบ่ทันได้ล้อมตาข่าย บ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ด
งัดอยู่ใน
ล้อมบ้าน มางัดอยู่หัวเฮือนเด้ เพิ่นก็นอนกลางคืน บัดนี้เพิ่นก็เลย แต่ว่าดีมื้อนั้นน่ะ เพิ่นโทรหาอีนะ ตอนนั้นข้อยยังอยู่กรุงเทพฯ อยู่
โทรหาไผ
ข้อยตกใจเลยเด้ที่เพิ่นเว้ามื้อนั้น เพิ่นโทร เพิ่นโทรขึ้นไปหาข้อย บอกมีคนมางัดเฮือนแม่ เพิ่นว่า งัดประตู เขากำลังงัดแบบ เห็นฮอยงัดเลยได๋ งัดประตูจั่งซี้ เพิ่นก็เลยโทรหาพ่อบ้าน เพิ่นโทรหา เพิ่นฮ้องใส่นี่แหละ เฮือนแต่ก่อนลาวก็มานอนบ้านหั้นเนาะ แต่ก่อนลาวบ่ทันละนอนนาเด้ ลาวนอนบ้านพ่อเฒ่านี่ ลาวเป็นพ่อบ้าน เพิ่นก็ฮ้องแบบให้คนซอยจั่งซี้นะ ฮ้องให้คนซอย แต่เพิ่นบ่ได้เปิดประตูมาดอก เพิ่นฮ้อง เพิ่นก็โทรศัพท์จั่งซี้ เขาก็เลยนะ เพิ่นอยู่ผู้เดียวในรอบนั้น ตัวเอง แบบว่าข้อยก็ยังอยู่กรุงเทพฯ
ลูกก็มีแต่ผู้ชายเนาะ ออกไปมาเลยบ่มีผู้ใดมาอยู่นำ
ก็เลย ก็จักสิหาไผมาอยู่นำ
คันมาอยู่บ้านก็บ่มีแนวเฮ็ด คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยวัยรุ่นกะย่างเตะฝุ่น เฮาบ่ได้มีการมีงานเฮ็ดแถวบ้านเฮาหั้นนะ ก็ต้อง
ลูกชายหล่า
ใหญ่พอได้ไปทำงานแล้วก็ไปหาทำงาน
ลูกชายหล่ากะ แบบว่านางก็เป็นคนที่แบบ นางก็บ่อยากอยู่เฮือนน่ะ นางอยากไปหาเงินใช้เอง เข้าใจบ่
อยู่ เออ ขอนะไผขอนะ
นางอยากไปหาเงินใช้เองจั่งซี้
โอ้ย นอนเถอะดีกว่านะพี่น้องค่ะ เป็นว่าติดตามเราชมมื้ออื่นกันแล้วกัน สำหรับมื้อนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ ก็ลงไปถ่ายบุญกะ อย่างที่เห็นนั่นล่ะ รอลุ้นว่าสิมีผู้ใดเข้าบ่ บ่มีไผเข้าจักคน นับเงินมานั่นกันอยู่ แต่ว่าเงินยังบ่พอเบียร์บ่จักนะ
ว่าสิลงไปเบิ่งบ่
บ่ได้ว่าได้ฮ้อนในสาย
4 ทุ่ม เอา เอาไปเลย
ย่างนี่ก็ เฮาก็หายใจม่อนนี่ โอเคแล้วพี่น้อง
เธอสินอนหลับอยู่บ่มื้อแลง
ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีลีโอเด้อ
ทุกๆ คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ที่ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะครับ ติด อะไรวะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เมื่อยนำเท่านี้แหละพี่น้องเด้อ
ครับ ไปแล้วครับ
เว้าไป บ๊ายบาย เว้าไปแล้วก็อะไรวะ แบบว่า